สวัสดีค่ะมื้อนี้ น้ำมนต์นอนสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ มาอุดหนุนหญ้าสับมื้อนี้ เจ็ดสิบโลค่ะขันทดสอบเพิ่นสิทดสอบให้งัวเพิ่นกินหญ้าสับเบิ่งค่ะ แล้วเพิ่นก็รับพันหญ้าท้ายเขื่อนไปนำเด้อค่ะมื้อนี้สามร้อยท่อนค่ะ จังใดก็ฝากว่าขอบคุณน้ำมนต์หลายๆเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
<laughs> ที่มาอุดหนุนพันหญ้า
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนอีก
จ้า
ใครสนใจก็มาเอาอัน ทักมาได้เด้อ
อ่ะอ่ะอ่ะน้ำมนต์ฝากแน่ค่ะ ฝากแน่อ่าเว้าเลยค่ะ ความรู้สึกจังใดเว้าเลยค่ะ
ก็
มา
ดีอยู่ลูกเพิ่นก็เป็นกันเองแถมก็แถมใครสนใจก็มาเอาเด้อค่ะเด้อ
จ้า จ้า เห็นสวนหญ้าแล้วเป็นจังใดน่ะ
นี่ล่ะสวนหญ้าก็งามสวนหญ้า
จ้าจ้าจังใดก็ขอบคุณน้ำมนต์หลายๆเด้อค่ะมื้อนี้เด้ออันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่น้ำมนต์เพิ่นมาอุดหนุนครั้งแรกเพิ่นก็เอาไปพันสี่ร้อยท่อนค่ะ แล้วรอบนี้เพิ่นก็มาเอาเพิ่มอีกสามร้อยท่อนแล้วก็หญ้าสับอีกเจ็ดสิบโลค่ะ เพิ่นสิทดสอบให้งัวเพิ่นกินลองเบิ่งว่ามันสิดีบ่ดีค่ะ ต่อไปเพิ่นก็สิใส่ระบบคือกันกับพ่อมาแม่เพ็ญนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็มาเรียนรู้ตลอดเลยค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อน้ำมนต์บ้านโนนสมบูรณ์เด้อค่ะ เด้อตำบลภูเขาทองอำเภอหนองพอกเฮานี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องนายเลิศ Channel แหน่เด้อครับพี่น้องครับ